โอ้ยของดีครับ โอ้ยโดนใสสวย
โอ้ใสสวยนะครับทิ้งสมอไหมครับนะ
ยังก็คนนะ เฮายังก็เอาเรือลงซื้อดอกอย่าเฮา
เขาไว้สิลืมเท่าไหร่มันค่อยเติมรับก้อน
อย่าเด้อครู
หัวหน้าหลายเด้
ลูกน้องเฮ็ดเวียกดิ
เอาไปทั้งเรือนี่นะว่าแต่ก็ไปในรถอย่ามาเหี่ยวใส่ล้อดิ
เอาคุยกับมันรู้เรื่องเหรอ
อันนี้มันก็บ่เหี่ยวไอ้ล่ะ
นะคุยกับหมารู้เรื่อง
โอ้เหี่ยวอีหลีเว้ยอย่ามาห่วย <laughs> กำลังหินโยกขาใส่
ใส่ขั้นหุ่นเดียว
แก้ดนได้อยู่นี่แก้เสื้อก็สิ เสื้อขาว
หลอกมากในป่า
ท่านี่
สาม เครื่อง ติดเนาะ มาขึ้นมาฮะ
ปีนดึมนี่ซะละ
วางมาโอเค
มันเต็มถังเลยเด้เนี่ย โอ้หนักทางขวาเด้อ
โอ้ย มาผักผ่อนเจ้
เอ้าไม่พ่ายเจ้าเดี๋ย
บ่ได้มาคู่เราหัวเรา
ป่าอยู่เบื้องนี่ล่ะ แล้วก็เข้าไปทางในพุ่น
จอดเลยบ่
กินข้าวกันบ่ นี่ปลาเลยลักมองลักนี่ไป
เล่นน้ำ
ตีเอารวด
สียังเหลือบลูดิ
สีทอง จะสีเหลือ
ใช้เหยื่อจีนดอกผม แต่ว่าสิเปลี่ยนดวงเบ็ดไหม
ผู้ครับฟอร์แมตให้นะ
บ่เคยเห็นนะ ยังมาใส่
ผมบอกคำจ่า ขอคลิปนะครับ โทษดี แต่ว่าอันฟอร์แมตกล้องเฮ็ดให้นะแต่บ่เป็นเข้าให้
คือลมหมดบ่อยเลยวะนี่นะอากาศ
จะมีนี่
สีอะไรคู่มุ้ย สีลุงว่ะ ตัวเบ็ดมากับเหยื่อมันไม่ทนนะครับ เอาทิ่ม แล้วเราก็จะมาใส่
เอาอยู่บ่ดูเอาอยู่บ่ดีพ่อย
ไม่เอาครับ ถ้าเอาฟรีได้อยู่
เอาไม่นะครับเพื่อนั่นครับ คันเป็นผม
อยู่ทางไหนกับป่า
อยู่ในน้ำเหรอครับ
บัดหาอยู่ในอ่างเฮือนข่อยก็บ่มี
ยังอยู่บ่กินเอ็มร้อยแต่เพิ่นได้แจกหมด
นี่คนเก่งเห็นบ่นี่คนเก่งเนี่ยตกตัวแรกตลอดแล้วก็เงียบแล้วบัดนี้เบิดมือ
ป้าพี่ตะผู้ใส่คันแพงๆนะ เอ้ยอันนี้ก็ 6,000 เนาะ
3,000ของข่อย
อันนั้นก็ราคาเมีย 3,000 ครับผมอันนั้นก็โอ้ 4,900
ผมซื้อมา50,000
4,900เบิ่งเจ้าของเนี่ยใส่คันละ 1,000 กว่าบาท
ปากเบาๆหั่น คือเดี๋ยวล้างน้ำก่อนเฮ้อ
1,000 กว่าบาท
เราจะเฝ้าคุยกันก่อน
คันก๊อปปี้เด้ ซุมเจ้าบ่รู้บ่เป็นคันก๊อปเด้นี่
คุยกันหนุ่มก่อน
เบิ่งคันเรา บ่แม่นบ่ต้องเอามาอันนั้นน่ะ
เอามา จักปิ้งจักใดดู
เอา อันนี้
โอ้บ่เอา จิข่อยตีไข่แตกอยู่ โอ้สั่งคนดากเปียกหมดแล้ว จักเฮ็ดหยังเด้
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดให้มันเปียกเฮ็ดหยังข่อยถามดู
เฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังเจ้า
ไม่จุ่มน้ำก็มาตีตีตีเลยอยู่
เคยเห็นอยู่บ่
เห็นแล้วเนาะ
ข่อยอุตส่าห์บ่บอก
มันเปียกนี่จะลงไปพุ่นน่ะมันหมุดน้ำ
มาเว้า ฮะกินข้าวครับผม ถ้ามันเก่ง
ให้พูดออกไปเจ้า ครับบ่ไหวบ่เห็นบ่าว
กูลืม กูฟอร์แมตให้นะ เข้ามึงไงวะ
นี่มาใส่
เอ้า
เขาอยู่
โอ้ ไม่เข้า โอ้เป็นสิวอ่ะ
หัว มันเป็นสิวที่ละ มันใส่
ถูกงาม
โลนึงนะ
ไล่ป่าหน่อยพอดีอย่างเงี้ย
รู้บ่ข่อยเห็นหางว่ามันเกือบตองหมดละ
ของยาก่อนมันเลยกัดบ่ถึง
อย่าง
แต่เอาเงี้ยน้อยตีมันไม่ได้ไป
อยู่เดินนี่บ่ได้จักตัวข่อยมามื้อนั้น
เออมันก็มันนี่ละตี หาเดี๋ยวว่าหา บอกคนบ่มีก็ยับไปยับไปจนมันมีมัน พูดบายอ้อมหนอง
ข้างในนะเฮาบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
อยู่กันพี่เนาะ ไปแต่มัน
บักใหญ่ๆอยู่พุ่นเองเด้
มีอยู่โดนให้ตีมันเลยจริงล่ะ บ่มีเวลาหรอก
โอ้น้องเขาคือปั้นนี่กู
คือนะกับกำปั้น
ดีแล้วบ่ได้ไงเลยเนาะ น้ำคันนึงเขายังรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนจนได้ <laughs>
หาแนวเล่นกับจ้างเจ้า
เป็นซิวนะครับเป็นซิว สูบน้อย กัดจนเก็ดเลย ซ้ำอีกเลย
เป็นป่าอยู่ในคลิปของเขาคือ ยังปลากระสูบไซส์สองหีเลยเบิ่งคือยังตัวต้อง
บ่ในมุมกล้องมันหน่อยเด้ครู แห้งเป็นกล้องกูโปรนี่แห้งหน่อยค่ะคันเปิดไซเรนไว้นะ อุ้ยหลุด
อุ้ยอะนะ
โอ้ยกินบ่เต็มปากเต็มคำเป็นแม่มันหยัง
ว้าเรือไปน้ำเลยวะ งัดแหน่เล่นบัดนี้
นี่ปลายขั้นนะตอนนี้
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่พูดเลียวพูดเลียว
ใส่สวยใส่สวย
ใส่สวย
คือบ่เห็นถิ่มสมอบัดนี้
บ่ทิมให้หยัง
ปล่อยบ่ได้ปลาที ให้น้าหนุ่มดูสิกู
โอ้ยขั้นเบ็ดอย่างเงี้ยตาแล้วล่ะ
สั่งบ่ทังอ่ะจักบาทแล้วเนาะ
มันชินนะ
สิไปหนีเป็นหยังขี้เปื้อนกำข้อมันหลุดเป็นหยัง
เสียวมือ
เอาอยากยากนะ
โอ้โห
แม่ คนอะไร
โอ้โหคันเบ็ดเพิ่นซื้อมาแพงเดือนนะ
มาตั้ง2,500
เออโดนใส่สวยใส่สวย
นี่สมอแม่นะ
ถิ่มกับบ่ยากนี่ล่ะ <laughs> กินทั้งหมดตัว นี่ใส่
โอ้ยใส่สวยมาซะ
ใส่สวยใส่สวย นี่ทางคนกับไม่ได้ถือป่าแล้วมูอยู่
โอ้ยหัวก็เฮ็ดน้ำเฮ็ดแล้ว
นั่น
โน้เขาว่าเที่ยงกันเตรียมตัวเตรียมเนาะก็เฮ็ดจังซั่นตัวที่ว่าทางไหนซั่นน่ะ
เราจะไม่พูดอะไรนะครับ
ลมมาเลยครับ ด้วยกันครับ
เอามักตัวน้อยๆเนาะ
ผมว่ากินได้ปลา หลายตัวแล้วเด้ว่าแต่ปลาหน่อย
ถอนสมอง
ตอนนั้นมันอยู่จอบว่ารถเต็ม
จะถิ่มยังว่าโอ้ถอนได้ไงอะนะ ถอนสมอได้ไงอะนะ
แล้วว่าไปไหน
เอาอีกแล้ว
โดนแล้วกู
ถอนสมอได้ไง ปลามันก็กินอยู่นะ
แค่เด้อบัดเนี่ย
เฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวบ่ได้ดอกเด้
ก็หนาปูนมาเลย
โอ้ปูสีจุทั่วเนาะเพิ่นก็ให้ปลาอยู่นี่ดิ
ดี
อุ้ยหลุดซ้ำ
ว่าผิดแล้วว่าผิดแล้ว
มันโฉบมันโฉบ
หูบ่มากินไผเพิ่นว่า
โอ้ยนี่ก็ลูกหลานปูแล้วนี่ อยู่แตะหน่อยฮอดใหญ่
บ่ปากบ่เว้าเนี่ย
มีอะไรต้องค่อยพูดค่อยจากันอย่าแกล้งกัน
จ้างมันก็บ่กินอีกตัวนั้น หลุด
บ่ได้ว่าสิตีตัวมันหลุดดิเขาสิตีตัวใหม่ เพื่อนมันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยของดีครับ โอ้ยโดนใสสวย
โอ้ใสสวยนะครับทิ้งสมอไหมครับนะโอ้โหก็โดนทิ้งสมอ
โอ้หลุด
โอ้ย
ทำไมหนาอ่อนจังอ่ะ กากอีหลีวะโอ
กากดีว่ะดิ
้
โอ้ข้ากลมมึงสมอแล้วบ่ได้ บังคับป่าเลยบางอย่างนี่ ข้าที่เฮ็ดน้ำสมอ
ตัวงามเลย
โอ้เป็น2 โลนะครูผมหลุดแล้วหนึ่งกันนะ
โอ้บ่น่าเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าแล้วมันจะตามอ่ะมันจะตามอ่ะมันอุ้ยอุ้ยไอ้อ่ะมัน
ใส่งามเหรอ
อุ้ยจะใส่2 โลเลยครับนะ
โอ้ตัวงามอยู่
ใหญ่ครับตัวใหญ่
น้ำบุ๋มคนหมานี่ว่า
โอ้โห
โอ้ลุมนี่มันคือโคตรแท้ลุม
ครูครับครู
น้ำบุ๋มคนหมา
ปลา
เอาแท่งคู่มันนำใจกันเด้อจังมาแท่งข่อย สร้างคนเถอะ
เฮ็ดหน้าที่ไปเฮ็ดไปตลอด โอ้ยนี่ ไปคนตกอยู่
ก็แรกเลยเขาไม่มีกระได เด้ไวอยู่เป็น
เมียนดีอ่ะ
ของก็ตีไปแล้วมันของ ขึ้นเหนือคู่กันได้
ขึ้นแน่เลย โอ้โหพูดพูดพูดไว้ถูก
ชั่วโมงน้ำเดือด
ไม่ได้สนใจว่าจะจับกับใครนะครับต้องรีบ เร่ง
แม่กันว่าได้ทั้ง
โอ้บินเลยค่ะ บินเลยค่ะครับ
กระพงบินครับกระพงบิน
กระสูบบิน
หลุมจะชัด
น้ำเดือดนะครับผมท่านผู้ชม
น้ำมาน้ำมากิน ไปเกี่ยวตรงไหนดีกว่า
น้ำเดือดครับน้ำเดือด
แม่งเลย ปวดยาชิบหายเลย
กัดแล้วบิน
อุ้ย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 
ปะอุ้ยครู
ชั่วโมงน้ำเดือดครับชั่วโมงน้ำเดือด ตื่นแล้ว
ไม่ตื่นหรอกครับไม่ตื่นหรอก
ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับชั่วโมงน้ำเดือด
พูดพูดเจ้าเบิ่งปลามันแลนมานะ
ฟังปะฟัง
แม่งไอ้ของ
โอ้ฟังนี่บ่มีเลยโอ้โดนนึกว่าจะไม่มี
อู้อู้ไรใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม นี่ไง
นี่มันเป็นฝูงเลย
ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ชั่วโมงน้ำเดือดต้องรีบเก็บเกี่ยว
โอ้ยเนี่ยของ ยกน้ำยกน้ำ
น้ำเดือดครับท่านผู้ชม น้ำเดือดน้ำเดือด หลุมเดียวเสียวเสียว จังนั้นก็ตื่นซะนี่
พูด อะไรกันไปไหนรู้อุ้ย
เดี๋ยวค่อย
คอยว่าหลุมในอันที่มีปลาอีก ตัวงามก็อยู่หม่องนั้นอีกเด้
เดี๋ยวค่อยจะเป็นรอ
ส่วนเมียไปเล่นอุดรเมียก็บ่ไปจักเทื่อ ว่าสิไปร้อยซิดปลา เขื่อนห้วยหลวงได้ว่า ไปย่างตีน้ำขอบหินก็ กินดีเด้อ ห้วยหลวง
หามบ่ยัง ได้ปลาหามบ่ยัง ไป
<laughs> เอาโดนอีกแล้วอ่ะ
เงียบไว้
ผู้ใดยังบ่ได้ปลาแล้วหมูเนาะ
เงียบไว้ เงียบเงียบไว้ เงียบเงียบไว้
ได้ปลาตัวแล้วครู
บ่เอามองนี่ ปลาหน่อย
นี่ไง กระสูบน้อย นี่แหละรุ่นนี่แหละขึ้นฟูงอยู่หั่น
จับไปผ้าอยู่ตีเดียวจักสองสามตัวถ่ากันตัว น้ำนี่เหนือนี่คือย่างขนาด
โอ้ยตื่นๆไงกู
เดี๋ยวก็เห็นยังเลยนะ
นี่แหละหมองปลาหกมันน่ะ
แตกออกมาจะ
นี่ไง
แตกมาลูกกระโดดออกมานี่ไงไม่ยอมกันครับ
โอ้ นี่ไง
ทีมสมอป่ะ
ทีมกัน
นี่ไง
ต่อต้องอีกแล้วโอ้โห
โอ้โหโอ้ย ขาดมันตายด้วย
โอ้เสียดายนะสร้างนะ
ใส่สวยโอ้ปลาอยู่พี่ไปเลย เขาตีบ่หอด
อยู่ทีม
หมองมันหกอยู่พี่
ผมก็ว่าจะคัดไซส์อะนะ
ใส่สักทุ่งบ่
เอามันกินเนี่ยตัวยังไงนี่
งานครับ
โหแต่ว่า
เนี่ยมันกินหมดแหละกินจังว่าเนี่ยหยุดหัน
ไม่ได้ เป็นเดียวดีกว่า
สวยครับตัวนี้สวย สวยไม่เท่าไหร่หรอกวะ ก็ยังดีกับปลาน้อยโอ้ก่อข้างหาขวมึงเอ้ย
ตั้งบอกกับปลาหน่อยนะ มันได้ขี้ตัวแล้ว คือคำบอกเจ้าของมึงเนี่ย
ผู้ครับ
ก็บ่น้อยปานใดเด้
เขาผู้ใดขึ้นที่หลังผู้นั้นถีบเลย
ก็สร้างเถอะก็สิได้เทียบหมู่แท่งเอาว่าซั่นจนพุ่นหมด
ก็ช่างนะ
โอ้ยเขาก็ฆ่าไปคัดตรงคัดไส้ไม่ได้มาสนใจนะมันโอ้ยตีกระโปงกัน
เดี๋ยวโป้งบอกแสดงว่ามันนี่บ่เอาปลาแล้วตัวกัน เป็นสันคนนะ ปลาอยู่ในเงี้ยนี่บ่
เกือบบ่พายมาเนาะ ยังได้ตืมกันอยู่เด้
อยู่ในเงี้ยนี่บ่
ปลากัดท่านผู้ชมเมื่อกี้ปลากัดของผม เกาะหลัง มันจะบาดนี่
นี่ไง
อย่างวะ ที่ไปกินมาแดกของเราสิ ไอ้นี่ไง ไปนี่
ตัวก็บ่ขี้ร้ายปานใดเด้อล่ะ
ปลาน้อย
เฮ้ยคันรุ่นนี้น้อยก็จักสิวางได้ล่ะเว้ย
บุญ
ตีแหลกไม่แดกอ่อน
ไปครับ
ตีแหลกไม่แดกโคตรอ่อน
ดูโอ้นะดูโอ้
ไม่อยากได้
ก็เป็นหลุมใหม่กันนะครับนะ หลุมใหม่ละ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ โอ้ย
กั้นหายใจลึกๆดิ
เป็นอะไรครับเนี่ยทำไมมันตูบๆแล้วมันหายอ่ะ ผู้ใดบังอาจได้วะ ก็ปล่อยไว้ให้ผมเนี่ย ไม่กินดอกพวกฝีมือหรอก จะแบกมันฝีมือเนี่ย
ไปจังว่า
ผู้ฝีมือเพิ่นได้ถือป่าอยู่
เอา กะลุบ่ย่ำมึงไม่ได้คู่โอกันเลย
สวนคนไปซื้อเลย
นี่ก็ได้มา อุ้ยแหนล้วน
ใส่อยู่นี่ มึงดู มันเตียวอย่างมันเป็นป่าที่อยู่บ่ เช็คให้นี่ ต้องตีขึ้นยากก่อนอันดับแรกนะ
ก็บอกแล้วว่า
นี่ไง โอ้หลุด
หาจะตู้อ่อยไว้เป็นแห้ง ศูนย์เลยวะ แล้วก็จะไปไทย ตอนเนี้ยตกลงตอนปลากัดนะ
ใช่
อยู่ใต้น้ำ เฮ็ดยังไงเฮ็ดได้
โอ้เจ้าต้องไปสุ่มอยู่ว่าให้
แบบตั้งกล้องหลายๆเนาะ แบบเห็นทางเหยื่อมาเลยดุ้ง
โอ้เนี่ยไง
ดูดิดูดิดูดิเห็นปะ
บ่ฮอด
เข้าแก้มเกือบทุกตัวเลย ข้าวมือวะโอ้จับป่าดูอะไรก็ได้ <laughs> จานแบ่งเพิ่นเนี้ย
อุ้ยหลุดจ้อยใจพวก
ออกมาจากใต้ป่าครับ โอ้โหมันสู้ครับมันสู้ โอ้มันสู้ครับมันสู้ มันสู้ครับโอ้ เต็มปากขนาดนี้ก็หลุดไปสิครับลงคอไปเลย นั่นนะครับกระสูบ
ตายแค่
เหยื่อตัวละ50 บาทนะครับ
น่าจะมีตัว
ตื่นเรือแล่นหูดับตะไมแล้ว เต้าขี่เรือมากกระถือกม่องหลายตัวแล้วนี่ปลา แต่จะกี่ปลาเนี่ย
แสดงว่าปลานั่นเป็นปีของเขาเป็น เตรียม
ผาเฮาไหลไม่ติดเนาะ
โอ้โห
โอ้ยโดน
นี่จะหมอเลยนะ นี่หมอเลยโอ้ยอะไรอะนะ เราเริ่มดูนะช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงจะกลับบ้านกันแล้วนะครับปลาก็ได้ มากๆพอสมควร
แล้วเบ็ดข่อยกันมันบ่กัดเลย
ไม่ได้คุยหรอกครับถ้าไปเบิ่งแต้มร่วมรถ ไม่ได้โม้
ทีมงานปลาดัก
<laughs> อย่าว่ามีตัวเดียวนี่ได้อยู่นี่
สองตัวนี้ปล่อยไว้ตัวหนึ่งนี่ไหนเขาไม่เอา
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
แม่หนูก็จะสีเลย
นี่ไงโดน
อยู่ไหนครับนะ
สุบน้อย เกาะคางมาเลย
แต่หูเลยเลย
ไม่หลุด
ลูกมันจะแม่เลยถามดิ ไปเอฟอยู่ไหนหมด อยู่นี่เหรอ
บอกเบิดได้อยู่นี่ละมื้อนั้น 3-4 ตัว
อีกก่อน ไล่ทางเจ้ามามันบ่
กินของผมนะฮะอย่างคู่ น้ำลอยไม่ได้กิน หมุนปลาหมุนดงนะครับ อุ้ย แหนครับแหน
โอ้ยนี่บ่รางวัลปลอบใจนะ
กระสุนน้อยเห็นปะ เพิ่นขึ้นที่หลังนี่ครู
เจ้ามาแล้วเจ้ามาแล้ว
<laughs> นั่นละเพิ่นขึ้นที่หลัง เลยละกู บ่เป็นหยังละบ่ฮ้อนละอากาศมันเย็นแล้ว
บ่หนีจากนี่แต่ทุนเนี่ยก็แล้วเนาะ
แม่น
ตีเล่นตีหัวไปก็ได้เรื่อยๆก็ยังหนีอยู่เด้
สุดยอดแล้วสันบนนี้จริงๆว่า กับหมองทานั่นหมองพวกเจ้าได้ครับ
ว่าไปคือตัวตอนนี้หูนั่น
โอ้ยมันก็เดือดอีกผมเช้านี่
ทั้งขางปลาปกตินี่
เมียนของปลากินกินเยี่ยนเลย
ตำได้เยอะ รุดบักหลาย นี่
ครับผมตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วจะมาดูปลากันนะครับ
เจ้าเลือกไปเลย
แน่นๆเลยครับ
โซ่อยู่เด้โซ่อยู่ที่คารถ
แน่นๆเลยนะครับ โอ้ยอย่าไปเห็กเศร้าลาย เย็นเย็นเย็น หลังใหญ่นะครับ
น้ำแข็งล้วนๆ
เต็มหลังเลย
เสมอเสมอจิ
มือนี้บ่มีใครเจ็บปวดปานใด
ฝีมือคู่โอ๋ล้วนๆนี่
สุดยอดเลยครับนะ
บอกให้ดีใจแล้ว
โอ้โหโหดเก่งเลยมือนี่ บางเทื่อ
บางเทื่อ
บางหลุมบางหลุม
ตัวใหญ่ๆนะหนุ่มเอาหมดเลยนะครับเกาะนาคี ก็เหลือแต่อย่างนี้นะครับ
สุดยอดเลยครับ
ตัวหลุดน่าจะประมาณ 3-4 โลนะครับ
รวมกัน <laughs> บนตัวเดียวเด้
โอ้ยเหนื่อยดิ ปลาตะคงมัน โอ้พอดีเลยดิ